สวัสดีครับ แฟนคลับบ่าวเอสที่คิดถึงและเคารพทุกท่านนะครับ มื้อนี้เฮาได้รับเกียรติจากนี่ครับ วีรบุรุษนาแกตัวจริง นักรบนาแกตัวจริง ผู้กองวีรชาติ ลาดโพธิ์นะครับ สิมาให้ความรู้ อันนี้เฮาอยู่ไสก่อนลูกพี่
ไอ้ถ้ำย่างหมู ถ้ำย่างหมู
คือหยังถ้ำย่างหมู
ถ้ำย่างหมูคือสมัยตะกี้
เว้าไทย เว้าไทย
เอา
เว้าลาวก็ได้ เอาเว้าลาวก็ได้
เอาไว้
แต่ตกลงกันแล้วครับว่าให้เว้าลาว เอาเว้าเลยลูกพี่
สมัยตะกี้นายพรานแม่นบ่
ครับ
นายพรานแถวตำบลบ้านแก้ง แถวติดภูนี่
ครับ
เขาเจ้าสิมาหาล่าเนื้อล่าสัตว์นะ
โอ้
สัตว์ปงสัตว์ป่า เขาได้หมูได้ฟานได้หมู เขาสิมาย่างหมูอยู่นี่ หลบฟ้าหลบฝนอยู่นี่
อ๋อ เป็นเพิงหินนะครับ
เพิงหิน พวกนายพรานเขาก็เลยเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ว่าเป็นถ้ำ โอ้ ถ้ำย่างหมู
นี่ครับ
เอามาย่างหมูอยู่นี่
โอ้
ฝนตกฝนลงเขาก็มาหลบ คือฝนตกก็สิบ่เปียกนะ
อ๋อ
ถ้ำของนายพราน
อันนี้ค้นพบโดนแล้วบ่นี่
โอ้ ตั้งแต่ผู้ใดผู้เฒ่าเล่าต่อกันมา อยู่ไปอยู่มาก็สิมีพระเพิ่นธุดงค์มา
โอ้ นี่ครับ เพิ่นที่เขียนไว้เขตกรรมฐาน นี่ครับ
พระเพิ่นธุดงค์มาก็สิมาอยู่ถ้ำนี่ เพิ่น
อ๋อ
มาวิปัสสนงสนา เพิ่นมาอยู่มาจำพรรษาอยู่นี่นะ
โอ้
ก็ฮู้เขา
ตอนนี้ก็ นี่แหละ ผมว่าน่าจะหลวงพี่เพิ่นอาจจะไปหม่องอื่นแล้วครับ ตอนนี้มื้อนี้พาเด็กน้อยมาทัศนาจร
เด็กน้อยสิมาบวชสามเณร
ครับผม เลยพามาเบิ่งเนาะ
กำลังมาเลย ลัง
แตกมา แซวๆ มาแล้วครับพี่น้อง มีห้องน้ำพร้อมนะครับ น้ำมีใช้ตลอดปี
แม่น
นะครับ
น้ำอุดมสมบูรณ์
โอ้ อุดมสมบูรณ์เนี่ย ยายครับคุณน้องพี่ นี่เด้กุฏิเพิ่นอยู่พุ่น เดี๋ยวได้ให้ผู้กองเพิ่นพาไปเบิ่งกุฏิ อ๋อ มีพระพุทธรูปพร้อมอยู่นี่ เพิ่นมานั่งกรรมฐาน
แม่น
โอ้ มันก็
เพิ่นสิมานั่งวิปัสสนาอยู่นี่
นี่หม่องนั่งเพิ่นนี่ครับพี่น้อง นี่ เพิ่นเอาขีดมดไว้ แล้วก็สิมีพระประธานอยู่องค์หนึ่ง น้ำไหล แต่ว่าไฟสว่างก็ต้องจุดเทียนเอา เบิ่งน้ำเบิ่งดูพี่ น้ำไหลแฮงไหลดีบ่
น้ำตลอดปีเลยครับ บ่มีแห้ง
ช่วงนี้เดือนวันที่ 31 เมษายนนะ 31 มีนาเนาะ
มีนา มีนา
พุ้นนะครับ น้ำไหลโจกๆ กุฏิเพิ่นก็สิอยู่เทิงๆ พุ้นนะพี่น้อง นี่ครับ เอาขึ้นไปเบิ่งดอก เพิ่นบ่อยู่ดอก นี่ครับ เห็นแตะเกิบ หรือว่าเพิ่นอยู่อยู่วะ
บ่น่าสิอยู่
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาให้ผู้กองมันพาเข้าไป เป็นกุฏิกรรมฐาน ขออนุญาตครูบาอาจารย์เด้อ
เด้อ โอ้ มอง
พอมีกฎมีหยังอยู่เนาะ
เพิ่นมา
เพิ่นอยู่บ่บุ ถ้าเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิ
ขออนุญาตเด้อ
เพิ่นนั่งสมาธิอยู่
โอ้ย แม่นบ่ โอ้ บ่อยู่เนาะ
บ่ อ๋อ หม่องเพิ่นนั่งสมาธิอยู่นี่ อ้าว พระซ้ำรบกวนเพิ่นซ้ำนี่ครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์เด้อ ก็สิได้ให้ญาติให้โยมรู้นะครับว่า เอ้า พระเพิ่นขึ้นมาหยัง เพิ่นขึ้นมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ครับผม
แม่น
นี่ครับ เอาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนี่ครับ บรรยากาศเทือกเขาหยังก่อน
เทือกเขาภูพาน
เทือกเขาภูพานเนาะ
แม่น
นี่ครับ เทือกเขาภูพานหรือว่าภูผายนที่เขาเอิ้นกันดอกหว่า นี่ครับ เป็นหม่องพักหม่องหยัง เดี๋ยว เด็กน้อยกำลังแตกแซวๆ มา อยู่กลางหุบเขาเด้อครับพี่น้อง อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ มีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวติดต่อได้ผู้กองวีรชาติ ลาดโพธิ์ นี่ครับ คือนักรบนาแกของแท้สมัยท่านเสรีพุ้นละครับ เป็นลูกน้องเพิ่นนะครับ นี่ครับ ขอบพระคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ
ให้ลูกผู้ข้าโชคหมานถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้องวดที่มานี่